สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านบึงสามัคคีกำแพงเขตยินดีต้อนรับ โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ หมดปัญหาเรื่องสกปรกและกลิ่นรบกวนด้วย ห้าสอค่ะ สอที่หนึ่ง สะอาดเรียบร้อย มีถังขยะเพื่อแยกสิ่งสกปรก หลังจากการที่นักเรียนได้ชำระทำความสะอาดค่ะ สอที่สอง สะดวก ไม่ต้องกลัวปัญหาน้ำไม่ไหล เพราะเรามีน้ำก๊อกบริการค่ะ สอที่สาม สบาย พื้นที่ห้องน้ำมีความกว้างขวางเข้าออกง่าย สอที่สี่ ถูกสุขลักษณะและสุขอนามัยค่ะ และในส่วนสอสุดท้ายคือสอที่ห้าค่ะ สวยงามสบายตา น่าใช้ค่ะ เมื่อสุขาดีก็ทำให้เรามีความสุขในการมาโรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนบ้านบึงสามัคคีกำแพงเขต ขอขอบคุณค่ะ